เพื่อนๆจ๋ามากินข้าวกับปูเป้นี่แกงอ่อมใส่ผักชีโอ้โหยอดอ้วนรั่วเลยจ้ะยาวแซ่บ มีผักเยอะแยะไปหมดเลยจ้ะ กินเยอะแซ่บเยอะกินน้อยก็ หุ่นดีหุ่นพองามอ๋อไม่ใช่ กินตอนไหนก็ออกกำลังกายตอนนั้นค่ะเพื่อนขาเพื่อจะต้องใช้พลังงานที่เรากินไปนะจ๊ะ มากินกับปูเป้ดู อุ้ยน้ำซุปเต็มละพอละ มาทานข้าวด้วยกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิม อ้ายขยือสุดแซ่บหลายของแซ่บต้องแบ่งกันกินข้าวเพื่อนๆขามากินข้าวกับฉันเด้อ มือล้างแล้วนะจ๊ะ กระดูกอ่อน อืม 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 มีคนมานั่งรอทอมมี่ อืม น่ากินเล่นกินเนาะ <laughs> มาค่ะแซ่บหลาย ทำมาเยอะ อืม เสียงเคี้ยวกระดูกกรุบกรุบ I love you อืม มะเขือพวงต้องกินแบบนี้ ขยือสดน้ำแค่เอง แซ่บ I love you เป้บอกได้เลยนะว่าน้ำซุปแซ่บหลาย แซ่บแซ่บอยากแซ่บเช่นไรก็ใส่เช่นนั้น เนื้อกระดูกอ่อนหวานมากนะครับคุณค่ะ อร่อยอย่าบอกใครเชียว บอกแกไปเลยแหละเนาะ บอกเลย กินเล่นๆแบบเนี้ยเพลินเลยเนื้อหวาน อร่อย อืม ดูอะ เนื้อ แฮนเลน แฮนก็แปลว่ากัดกินนะคะ <laughs> ภาษาโคราชฉันคนโคราชฉันเลยพูดแบบเนี้ยอร่อย อืม อืมชอบหวาน อืมแต่กระดูกอ่อนน่ากินอ่ะ ชื่นใจจ้ะ อืม อืมกระดูกอ่อนกรุบกรุบดีค่ะ กระดูกอ่อนกรุบกรุบ แซ่บหลายกินมะเขือลองช่วยย่อย ผักนี่กินช่วยย่อยนะคะ เลย ดีต่อสุขภาพ อร่อยมาก มากินด้วยฉันเลยอ่ะแอมกระดูกอ่อนหมูจ้า ขออนุญาตกลืนอืม แซ่บ